สวัสดีครับกลับมาพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ หลายท่านที่ติดตามช่องผมมานะครับ จะรู้เลยว่าผมเนี่ยเล่นจอยบนคอนโซลมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Xbox หรือ PS5 ก็ตาม เรียกได้ว่าเล่นมามากกว่า 10 ปีเลย แล้วที่ผมจะบอกคือผมถนัดจอยมากกว่า จนกระทั่งมาเกม Delta Force ครับ ซึ่งเป็นเกมที่บังคับให้ผมใช้เมาส์และ Keyboard เล่นมาโดยตลอด ซึ่งผมก็ต้องบอกตามตรงเลยผมไม่ค่อยถนัด ผมไม่ได้พริ้วเหมือนกับ น้องๆหนุ่มๆหลายๆคนนะครับผมจะค่อนข้างถนัดจอยมากกว่านะครับ แต่อย่างใดก็ตามนะครับผมในที่สุดนะครับผมก็จะได้เล่นจอยบน Delta Force แล้วนะครับผมจอยที่ผมใช้นะครับหลักๆก็จะเป็นจอย Xbox นะครับแล้วก็จอย GameSir G7 SE นะครับผมซึ่งเป็นจอย Third Party นั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับผมว่าการใช้จอยบน Delta Force เนี่ยมีข้อดีข้อเสียเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการรีวิวเลยสำหรับหลายๆท่านนะครับที่ปกติเล่นจอยหรือถนัดจอยมากกว่าเหมือนผม นะครับจะได้รู้เลยว่า มาลองใช้จอยเกม Delta Force เนี่ยแล้วเป็นยังไงบ้าง เรื่องแรกเลยนะครับผมเป็น First Impression ของผมเลยหลังจากที่ผมได้ลองใช้จอยนะครับก็คือเป็นเรื่องของ feeling นะครับผมซึ่งผมบอกได้เลยว่า feeling ดีมากนะครับคือแบบแทบไม่ต้องปรับตัวเลยครับผม คือด้วยความที่ตัวเกมมันมี setting ที่คล้ายคลึงกับตัว Warzone นะครับ Call of Duty นะก็คือในส่วนของ input curve เนี่ยถ้าใครเล่นจอยเป็นปกติอยู่แล้วจะอ๋อเลยก็คือ input curve มันจะมีแบ่งเป็น 3 อันเหมือนกับ Call of Duty เลยก็คือ Standard นะครับ Linear นะครับ แล้วก็ Dynamic ผมจะไม่บอกนะครับว่าแต่ละอันคืออะไรนะครับ เพราะว่ามันอันนี้มันจะเป็นคนละส่วนกันนะครับผมซึ่งถ้าใครที่เล่น Call of Duty เนี่ยจะรู้เลยว่า feeling ของแต่ละ input curve เนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงบ้างนะครับผมจะไม่เหมือนกับ Battlefield เนอะฉะนั้นก็บอกเลยว่าใครที่เล่น Warzone มาก่อนแล้วมาเล่นDelta Force เนี่ยคือแทบไม่ต้องปรับตัวเลยอย่างน้อยผมก็คนหนึ่งแหละนะแล้วก็อย่างที่2เลยก็คือระบบ Sensitive นะครับค่อนข้างละเอียดนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยมันมี Sensitive แบบที่มันเป็นทั้ง preset ก็คือมีแบบ low medium high ก็คือเราปรับแบบนั้นได้เลยนะครับหรือถ้าเราจะเอา advanced กว่านั้นก็สามารถเลือก custom ได้นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมก็เลือก preset แล้วก็ medium มันก็จะประมาณถ้า medium จะประมาณ 1.8 1.9 เนี่ยของ Call of Duty Warzone แล้วก็ Black Ops เนาะ ฉะนั้นก็ถ้าใครที่เล่นนะครับก็อาจจะลอง medium ดูก่อนก็ได้เริ่มจากตรงนั้น แล้วก็ถ้าอยากจะปรับอะไรเพิ่มเติมก็เลือก custom เอา นะครับผม แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับที่ผมเจอนะครับ ส่วนตัวเนี่ยที่ใช้จอยเนี่ยเราอาจจะเสียในส่วนของความคล่องตัวบางอย่างไปนะครับ อันนี้คือหลักๆเลยปกติผมเล่นบน Keyboard ใช่ไหมผมสามารถที่จะเอียงซ้ายเอียงขวาใช่ไหมกด Q หรือกด E ใช่ไหมสามารถกดแบบ รัวๆ spam spam เงี้ยได้หมดเลยนะ แต่พอผมใช้จอยเนี่ยผม ส่วนตัวผมนะ ก็คือผมต้องตัดตรงนั้นออกไปเลยนะ บางคนที่เล่น Rainbow Six บน PlayStation มาอาจจะชิน ก็คือกดปุ่ม L 3 R 3ใช่ไหมแต่ส่วนตัวผมอะผมต้องใช้ R3 ในการหมอบ อะไรอย่างนี้นะครับ ใช้ L3 ในการวิ่ง ผมก็จะแบบ ผมก็จะแบบไม่ได้ปรับอะไร ฉะนั้นผมก็จะสูญเสีย ability ตรงนั้นไปเลย ไม่สามารถที่จะเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ lean left lean right อะไรในนี้นะครับผม แล้วก็ในอีกเรื่องหนึ่งนะที่เป็น pain point ของผมก็คือเรื่องของการ spot นะครับผม ซึ่ง ถ้าสมมติว่าเราเล่นเมาส์ใช่ไหมเวลาเราจะ spot เราก็แค่กดปุ่ม คลิกตรงกลางนะครับปุ่มลูกกลิ้งอ่ะหรือบางคนอาจจะไป map ไว้ตรงปุ่มที่อยู่ ตรงเมาส์ปุ่มอื่นๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าพอเป็นจอยเนี่ยคือการ spot เนี่ยเราจะต้องกดปุ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่าปุ่ม L1 R1 เนี่ยมันจะถูกเอาไปใช้ในการทำไอ้นี่ไปละก็คือทำแล้วว่า ability นะเราก็จะสูญเสียตรงนั้นไปนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชินละยกเว้นแต่ว่าบางคนนะผมอาจจะใช้จอยที่มันมีปุ่มอยู่ข้างหลัง ซึ่งตรงนั้นนะเราจะสามารถ map ปุ่มนั้นเป็นปุ่มแบบ spot ได้นะครับผมอันเนี้ย ใครที่มีจอยที่มีปุ่มเยอะเนี่ยอาจจะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยไม่ต้องอะไรมากนะครับเพราะเราก็ map ปุ่มตรงนั้นเอานะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายคนชอบถามนะก็คือเรื่องของ aim assist นะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ feeling เป็นยังไงบ้าง ผมบอกเลยว่า aim assist ให้ feeling ดีนะครับค่อนข้างดีเลย อย่างน้อยบอกได้เลยว่าดีกว่า Battlefield 2042 เอาจริง นะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดุเท่า Warzone นะ ก็คือแบบ Warzone ประมาณว่าเราปล่อยจอยแล้วเราแบบเดินเข้าหาศัตรูมันจะเอียงให้นิดนึงเลย อันเนี้ยมันก็มีนิดนึงนะครับ อันนี้มี rotate เขาเรียกว่า rotational assist นะ แต่ว่า ผมลองเล่นก็คือ <coughs> ยิงศัตรูโดน ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ aim assist ไม่มั่วด้วยนะผมเข้าใจว่าสาเหตุที่มันไม่สามารถทำ aim assist ให้เยอะขนาดนั้นได้นะอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาเราเจอศัตรูเนี่ย <coughs> เวลาศัตรูมันมาเป็นกลุ่มๆเป็นชุดๆ aim assist มันจะดูดมั่วเลยมันบางทีมันจะทำเราเสียจังหวะ ฉะนั้นมันก็เลยอาจจะต้องทำให้มันไม่ตึงจนเกินไป แต่ว่า ส่วนตัวผมนะ จากที่ลองมาเนี่ย ผมมองว่าดีกว่า <coughs> ใช้จอยบน Battlefield 2042 แน่นอน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะงงนะ เพราะว่า ด้วยความที่ Delta Force มันออกแนวฮีโร่ฮีโร่มี Operator แต่ละ Operator ก็จะมี ability มีความสามารถต่างกันใช่ไหมเออ ช่วงแรกอาจจะต้องปรับตัวนิดนึง นะครับ เพราะว่าปุ่มมันเยอะมาก คือแบบว่าแต่ละ Operator มันจะมีแบบปุ่ม L1 R1 ใช่ไหมability 1 ability 2 บางทีเราจะใช้ยาหรือเราจะใช้แบบความสามารถบางอย่างเนี่ยเราก็จะต้องกดปุ่มพร้อมๆกัน อย่างเช่นถ้าเป็น signature ability อ่ะอย่างเช่นถ้าเป็นตัววิ่งเร็วอ่ะเราก็ต้องกดปุ่ม L1 R1 ให้มัน boost มันก็จะวิ่งไวใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราจะใช้ไซรีนเนี่ยที่มันฉีดยา เราก็อาจจะต้องกดปุ่ม L1 บวก O อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ว่าผมว่าผมอย่างส่วนตัวผมแค่ประมาณ 3 ชั่วโมงผมก็ชินแล้วนะ อย่างที่บอกว่าใครที่ใช้จอยเป็นอยู่แล้ว อาจจะแบบไม่ต้องปรับตัวมากนะครับ ไม่กากไม่กาก นะ แล้วก็เวลายิงเนี่ย ส่วนตัวเลยผมรู้สึกว่ามันนิ่งกว่าเมาส์มาก ๆ เลยนะ เพราะว่า มันมีฟีเจอร์หนึ่งที่ผมว่าผมบอกเลยว่ามันโคตรเจ๋งเลย ก็คือเวลาเรากดเล็งเนี่ยมันจะกั้นหายใจให้ด้วยเว้ย มันจะกั้นหายใจให้เราทำให้เราเวลาเราเล็งประมาณ 3-4 วิแรกถ้าเรามี stability สูงๆเนี่ยเราจะสามารถกั้นหายใจได้นานใช่ปะนั่นแหละปืนแม่งโคตรนิ่งเลย แล้วบวกกับว่าตัวอนาล็อกอะเวลาเรายิงมันค่อนข้างที่จะแบบอยู่ที่center อะมันนิ่งอยู่แล้วอะเวลาเรากดทีคือปืนแม่งโคตรนิ่งเลย นิ่งกว่าตอนที่ผมใช้เมาส์อีกอะ บวกกับมี aim assist ช่วยด้วยนะครับ ฉะนั้นระยะกลางเนี่ย จอยเนี่ยค่อนข้างดีเลย สรุปแล้วเนี่ย มันได้เปรียบหรือเสียเปรียบโกงไหมอะไรอย่างนี้ หลายคนอาจจะถามนะครับ คืออันเนี้ยต้องบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับปัจเจกบุคคลเลย ก็คือขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนอย่างผมใช้จอย ถ้าถามว่าได้เปรียบไหมผมรู้สึกว่าผมเล่นได้ดีกว่าเมาส์นะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยก็คือเรื่องของ aim assist แน่นอนอยู่แล้วนะครับ มันทำให้เราสามารถล็อกตัวอะไรเงี้ยได้ดีขึ้น นะครับ แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งก็คือเรื่องของ auto hold auto hold กั้นหายใจให้อัตโนมัติเวลาเราเล็ง ผมแม่งสแปมปุ่มเล็งอย่างเดียวเลย <laughs> พอมันหมดลมหายใจปุ๊บผมสแปมใหม่อะไรอย่างนี้ทำให้recoil ผมเนี่ยมันนิ่งมากๆ นิ่งกว่าตอนที่ผมใช้เมาส์นะครับอ่ะมาในเรื่องของข้อเสียกันบ้าง ก็อาจจะแพ้พวกระยะใกล้เนี่ย โดยเฉพาะพวก shotgun สายพลิ้วสาย PC เมาส์วิ่งหดหดมาไวรอนเงี้ย ไวรอนแบบไอ้นี่มาเลยเขาเรียกอะไรว่าเปิด jetpack มาเลย อันเนี้ยผมจะแพ้เพราะว่าผมหันไม่ทัน อันนี้เป็นข้อจำกัดของจออยู่แล้วนะครับ ยิ่งผมเล่นเป็น medium sensitive ด้วย ก็คือมันจะไม่ได้หันเร็วนะครับ ฉะนั้นวิธีแก้ของผมคือผมก็พยายามไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้น เช่นไม่เข้าไปในตึก ไม่เข้าลิฟต์ เจอไวรอนก็คือเราอยู่ตรงที่แจ้งเลยอะไรแบบนี้ ให้มันวิ่งมาหาเรา นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีแก้ทางของผม นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมเจอก็คือเรื่องการใช้ skill การ spot ต่างๆ การ interact ต่างๆ การจะชุบอะไรเงี้ย อย่างเช่นการจะชุบเนี่ยเราต้องกดปุ่มสี่เหลี่ยม ใช่ไหมกดสี่เหลี่ยมเพื่อให้มันชุบเพื่อน ฉะนั้นเราก็จะไม่สามารถขยับได้ไปสักพักหนึ่ง ไม่สามารถหันไปไหนมาไหนได้ไปสักพักหนึ่ง นะก็จะเป็นเรื่องของความคล่องตัว แล้วก็เรื่องของการใช้ skill ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้แม่นเท่ากับตอนใช้เมาส์ นอกนั้นก็คือโอเคเลยนะครับ คือจริงๆแล้วโดยสรุปต้องบอกเลยนะว่ามันขึ้นอยู่กับบุคคลอย่างที่บอกไปตอนแรกเนี่ย ใครใครถนัดใช้จอยก็ใช้จอยไป ใครที่เล่นเมาส์มาก่อน ไม่ต้องกลับมาใช้จอยนะ แต่ว่าเอาจริงๆนะถ้าจะให้โกงจริงนะใช้อุปกรณ์แปลงจอยแต่ใช้เมาส์ เออเหมือนกับตอนนี้ที่ระบาดกันอยู่ในมือถือคือหลอกเกมว่าเราใช้จอย เราก็จะได้ aim assist อะไรครบเลยนะ แต่จริงๆแล้วต่อเมาส์ <laughs> ก็จะเป็นอะไรแบบนี้ นะครับผมใดๆก็อย่าไปหาทำเนาะเสียตังค์เปล่าๆมันก็ไม่ได้แบบได้เปรียบอะไรขนาดนั้นสำหรับใครที่ใช้เมาส์แล้วโดนจอยตบมาก็ไม่ต้อง ไปฝึกจอยนะเดี๋ยวเอามาเสียดายตังค่าจอยนะครับฝึกเล่นเมาส์ให้เก่งไปเลยนะครับมันผมว่ามองว่ามันไม่ได้มีอะไรโกงไปกว่ากันเลย นะครับโอเคหลักๆที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็หากใครมีข้อสงสัยหรืออะไรก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับหรือใครมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมหรือมีประสบการณ์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถแชร์มาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับถ้าชอบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมคอนเทนต์ Delta Force และ Call of Duty นะครับผมสำหรับวันนี้ Arc TJX ไปแล้วครับสวัสดีครับ